อ่าครับผม รอบนี้นะครับเราจะมาเผาไม้กันนะครับ นี้ไม้เราดับไว้แล้วนะครับอยู่ด้านล่างนะครับก็ไม่เล็กนะครับประมาณข้อมือนะครับ ประมาณข้อมือหรือว่าแขนนะครับ ด้านล่างนี่คือเราจะดับเป็นไม้หมดเลยนะครับแต่ส่วนด้านบนนี้เราจะใส่เป็นกะลามะพร้าวนะครับ จะมาทดลองดูนะครับว่า ถ้าเผารวมกันนะครับ โดย หลักการทั่วไปนะครับกะลามะพร้าวจะสุกก่อนนะครับจะคายแก๊สก่อน แล้วแก๊สของกะลามะพร้าวนะครับจะช่วยกระตุ้น เตาถ่านเรานะครับให้เกิดความร้อน เยอะนะครับ เพื่อ จะได้เป็นตัวช่วยเร่งนะครับ ให้ไม้ที่เรา เก็บไว้ด้านล่างนะครับที่เราดับไว้ด้านล่างนะครับคายแก๊สตามอันนี้เป็นการทดลองนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิด เป็นสองอย่างอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสุกนะครับสุกไม่หมดนะครับแต่นี่คือเราจะมาทดลองโดยการใช้กะลามะพร้าวนะครับ เพื่อช่วยนะครับ เผื่อว่าเราจะได้ใส่ไม้ไม่เยอะนะครับเวลาเราใส่ไม้ที่ก่อไฟเผาถ่านนะครับ ได้ เผื่อว่ามันจะได้ช่วยลด เวลาในการเผาได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับ อันนี้นะครับ แก๊สได้คายออกมาแล้วนะครับ ก็ ยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ยังใช้ไม้ฟืนยังใช้ไม้ ใส่เลี้ยงไฟอยู่นะครับ เพื่อให้แก๊สออกให้หมดนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ไม้ไว้ด้านในนะครับ แก๊สจะออกเป็นสีแดงเข้มนะครับ ประมาณเกือบสองฟุตนะครับ นี่ลักษณะของแก๊สนะครับที่ออกมา ถ้าแก๊สออกมาลักษณะนี้นะครับ ถ่านของเราจะสุกดีนะครับ ลักษณะเปลวไฟนะครับเปลวไฟที่ ออกทางยอดถังนะครับออกทางท่อด้านบนนะครับ ไฟแดงนะครับเป็นสีแดงเข้มนะครับแล้วก็สูงประมาณสองฟุต ดูนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็ไฟออกเป็นสีแดงเข้มนะครับ แรงมาก อันนี้นะครับใช้อ่า เป็นเผา เผาไม้นะครับแล้วใช้อ่ากะลานะครับเป็นตัวช่วยนะครับเพื่อให้แก๊สของกะลาคายออกมาก่อนนะครับ แล้วแก๊สกะลาที่ออกมานะครับมาช่วยในการเผานะครับทำให้ การเผาสั้นลงนะครับ ก็คือประหยัดไม้ฟืนนะครับประหยัดไม้ที่ใช้ในการเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ นี่นะครับถ่านที่เราเผาได้นะครับ อันนี้คือกะลานะครับกะลามะพร้าวนะครับ ก็เป็นรูปกะลาเลยนะครับ อันนี้กะลาที่เราใส่เพื่อช่วยในการเผานะครับ ก็เป็นรูปกะลาเลยนะครับ ถ่านสุกหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับรูปถ่านนะครับ นี้นะครับ ถือว่าได้ผลดีนะครับวิธีนี้ อันนี้คือถ่านไม้นะครับ ถือว่าได้ผลดีนะครับ ย่นระยะเวลาในการเผานะครับ เล็กกว่าเตาแก๊สนิดหน่อยนะครับ ถือว่าย่นเวลาเยอะนะครับ อ่าตั้งแต่คายแก๊ส อ่าจนเผาเสร็จนะครับ ตั้งแต่เริ่มเผานะครับแล้วก็คายแก๊สแล้วก็เผาเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า ช่วงระยะเวลาที่เราเอาไม้มาใส่นะครับเพื่อทำเป็นฟืนนะครับ เราใส่ไม้อยู่ชั่วโมงกว่าๆนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงชั่วโมงนิดๆนะครับ เพราะตอนตอนที่ จุดเตาเผานะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนี้แก๊สก็คายออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นแก๊สของกะลา แล้วแก๊สของกะลานี้จะออกมาเพื่อช่วย เผาไม้นะครับ ทำให้เราประหยัด ไม้นะครับประหยัดไม้ฟืนที่เราใส่ เพื่อจุดเตานะครับ เพราะว่าจะเป็นแก๊สบางส่วนนะครับ ที่ออกมาเผาแล้วก็ไม้บางส่วนนะครับที่เราไปทำเชื้อเพลิงนะครับ ทำให้ถ่านเรานะครับ สุกดีนะครับแล้วก็ประหยัดเวลานะครับในการเผานะครับ อันนี้นะครับถ่านที่ได้นะครับ ก็สุกหมดนะครับ จบด้วยดีนะครับ อันนี้คือการทดลองนะครับทดลองการเผานะครับ ถือว่าผ่านนะครับวิธีนี้นะครับประหยัดเวลาประหยัดแรงนะครับ ประหยัด เหือนะครับเสีย ประหยัดได้หลายอย่างนะครับย่นระยะเวลาไม้ฟืนนะครับถ่านก็สวยนะครับ ถือว่าสำเร็จได้ด้วยดีนะครับขอบคุณมากครับทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับ กับการเผาถ่าน ไร้ควันนะครับ อ่าผมจะเปลี่ยนวิธีไป อ่านิดหน่อยนะครับในการเผาแต่ละครั้งนะครับ แต่ว่าเตานี้เตาวิธีการตั้งเตาแล้วก็การวางถังนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยน วัสดุที่ใช้ในการเผานะครับ เพื่อ การเปรียบเทียบนะครับว่าจะเผาแบบไหนได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ประหยัดแรงที่สุดนะครับ วิธีนี้ก็ได้ผลดีนะครับถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณมากครับที่ ทุกท่านให้ความ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ อันนี้นะครับเผาถ่านหนึ่งถังนะครับ ได้ เกือบเกือบกระบะเตา กระบะผสมปูนนะครับ ดูนะครับสวยไหมครับ อันนี้ถ่านที่เผานะครับ ประมาณสองกระสอบกว่านะครับ นี่คือถ่านที่เผาได้นะครับ อันนี้หนึ่งถังนะครับหนึ่งถังที่เผานะครับ